เจ้าของรักดอกไม้นะฮะ ขายเพราะจะไปอยู่กับลูกนะฮะ นี่บ้านก็สภาพดีเลยนะครับ 2,300,000 บาทนะฮะ ใกล้ตัวเมืองประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมชื่อเธอกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูบ้านพร้อมที่ดินขนาด 120 ตารางวานะครับ 2,300,000 บาทนะครับ อยู่บ้านชนารายครับตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ การเดินทางของ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1173 อีก 2 กิโลเมตร
ที่ดินแปลงนี้ใช้ถนนหมายเลข 1173 นะฮะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณ 2.6 กิโลเมตรนะครับผม ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 7 กิโลเมตรนะฮะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ อยู่ในซอยนะครับผม พื้นที่ขนาด 120 ตารางวานะฮะ ก็เป็นบ้านสวยเลยทีเดียวนะฮะ เป็นบ้านใหม่อยู่นะฮะ อายุไม่เกิน 5 ปีนะครับผม ขายอยู่ที่ 2,300,000 บาทนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายไม่ การสัญจรไม่วุ่นวายนะครับผม ย้ำนะห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ อยู่ในชุมชนเลยนะครับผม อยู่บ้านชรายตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงฮะ ตอนนี้ผมเดินทางมาจากตัวที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะฮะ กำลังเดินทางเข้าไป ดูที่ดินฮะ ก็ใช้เวลาประมาณอีก 3 นาทีฮะ จากตรงนี้นะฮะ บนถนน 1173 นะฮะ อยู่กม.ที่ 9 นะครับผมตอนนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้าน พร้อมที่ดินนะครับ ช่วงนี้ก็ ยุคเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็ กำลังหาซื้อบ้านมือสองสภาพดีๆสักหลังหนึ่งก็แนะนำแปลงนี้ได้นะครับผม แปลงนี้อยู่ใกล้บ้านแอดมินนะฮะ ผมนพดลนะฮะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับ ก็อีก2 นาทีฮะ 1.2 กิโลเมตรนะครับผม อยู่ในซอยนะฮะแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้นะฮะอยู่ข้างซอย ปั๊มน้ำมันนะฮะ ของเอสโซของมาชนาลัยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านวัดชนาลัยนะฮะ อีก2 นาทีนะครับก็ถึงที่ดินนะฮะ วัดชนาลัยอยู่ขวามือนี่นะฮะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราขอเข้าซอยนะครับผม ซอยข้างปั๊มน้ำมันนะฮะ นี่ครับเลี้ยวเข้าซอยอยู่บ้านชัยปราการนะฮะติดกับชัยนารายณ์นะครับผม
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ เข้าซอยปั๊มน้ำมันนะฮะ อยู่เขตเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยนะครับผม เข้าในซอยนะฮะซอย8นะครับชัยปราการนะครับ วับมาก็ถึงตรงหน้านี้นะครับผม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ติดชายทุ่งนะครับบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะอยู่ขวามือนี่เองนะครับผม
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับเราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เราเลี้ยวมาตรงสะพานนี้นะครับผม โครงการถนนสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยนะครับ หากว้าง3 เมตรนะฮะตัวนี้ยาว48 เมตรนะฮะ ความหนา 0.15 นะฮะ นี่ครับ เนี่ยด้านหน้าติดลำเหมืองนะครับ นะฮะบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านหน้าถนนก็ติดลำเหมืองนะครับบรรยากาศดีนะฮะสำหรับใครที่ชอบน้ำนะทำสวนฮะ อ่ะนี่ครับผมอยู่บ้านเลขที่ 60/1 หมู่ 14 นะฮะ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ เป็น มีลำเหมืองด้านหน้าที่ดินนะฮะ เลี้ยวเข้ามาประมาณ20 เมตรนะครับ สวยเลยครับไอ้นี้ร่มรื่นเย็นสบายครับ ด้านหน้าก็ติดลำเหมืองฮะเพาะปลูกผักปลูกพืชได้สบายเลยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะฮะ บ้านในของแอดมินเองนะฮะ นี่ครับ บ้านที่ขายคือหลังนี้นะฮะ 2,300,000 บาทนะครับ น้ำก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะฮะ ประมาณ15 เมตรนะครับ ด้านหน้านี่ก็ปลูกผักปลูกพืชสวนครัวนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะสะดวกสบายนะครับ เจ้าของรักดอกไม้นะฮะ ขายเพราะจะไปอยู่กับลูกอยู่นะฮะ นี่ครับบ้านก็สภาพดีเลยนะครับ 2,300,000 บาทนะฮะ ใกล้ตัวเมืองประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็สวนของนั่นนะเป็นสวนฮะสวนดอกไม้นะครับ มีทานตะวันนะฮะมีดอกกุหลาบนะครับ เจ้าของชอบดอกไม้นะฮะ บรรยากาศน่าอยู่มากๆนะครับ พื้นที่เงียบสงบนะฮะไม่วุ่นวายนะครับ นี่ก็ บรรยากาศดีนะครับแปลงนี้ มีผักสวนครัวมี ผักกาดปลูกผักสวนครัวไว้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ไอ้แปลงนี้ก็ขายนะฮะอันนี้อยู่ที่ 750,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแปลงนี้ต่อเลยนะครับ เรามาดูส่วนของรอบๆบ้านก่อนเนาะ บ้านก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ นี่สภาพด้านข้างนะฮะ ด้านหลังก็ติดทุ่งนานะครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับด้านหลัง เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาแบบนี้นะครับ วิวสวยมากครับบ้านติดทุ่งนาเลยนะฮะบรรยากาศดีนะครับ ปีข้างบนนะเนาะพี่น้อง ขึ้นไปบนแล้วนะ ขึ้นไปถ่ายบนเนอะ ขึ้นตั้งหลังตั้งหน้า ตึงหน้าก็ได้นะเดี๋ยวขึ้นดูข้างบนกันนะฮะ บ้านนี้มีแอร์ให้นะฮะหนึ่งตัว บ้านนี้มีเด็กเล็กนะเขาบอก ด้านหน้าก็จะเป็นบันไดนะฮะเป็นชั้นลอยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์รกไปหน่อยนะฮะ นี่เปิดมาด้านในนะครับเป็นห้องโถงนะครับ มีมุ้งลวดให้นะฮะผ้าม่านนะฮะบานเกล็ดนะฮะ นี่ก็หิ้งพระนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นห้องนี่ห้องนอนนะฮะห้องนอนเล็กนะฮะ ในส่วนที่สองนี่เป็นห้องนอน ห้องนี้จะไม่มีแอร์นะครับ ห้องน้ำไม่มีนะฮะ นี่เป็นห้องโถงนะครับ อันนี้ก็เป็น3ห้องนอนนะฮะ3แต่นี้เพราะนั้นนี่เป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำสุดในตัวนะฮะห้องนี้นะฮะ นี่ฮะ ฝ้าเพดานก็ดีอยู่นะฮะไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่คือห้องนอนใหญ่นะครับ ครับนี่คือห้อง โถงรับแขกมี3ห้องนอน1ห้องน้ำ ในตัวนะฮะ ขายที่2,300,000 บาทนะครับ อันนี้ห้องครัวนี่พี่เนาะ
จ้ะ
พี่เขาอยู่กี่คนเนี่ย
ฮะ
อยู่กันกี่คน
อยู่ สี่คน
พ่อขึ้นไปไหนเขาบรรยากาศมั้งนะ
มีอาการลูกสาวมีอาการแล้วก็มีหลานน้อยมีแม่
ห้องน้ำรวมน่ะ
ห้องน้ำมีสองห้อง
ห้องในห้องนอก
จ้ะห้องนอกห้อง
และห้องนอกห้อง นี่เป็นห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ
น้ำอุ่นแอร์สอง
น้ำบุญแอร์ ไว้ให้แอร์2ตัวเนาะ
จ้ะแล้วก็มีอันเตียงนอนกับตู้เสื้อผ้า
แต่ตู้เย็นเนี่ยเอาไปหมดเนาะ
เอาไป
ถ้าขนก็จะโลกอยู่เนาะ
เอาลงหมดอะกันอันนี้เอาเปิดร้านอุปกรณ์ขายกับข้าวกับปลามันก็เลยอุ๊บ
แล้วยายอยู่ไหนนี่
อะ
คือมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวเนาะ
จ้ะ
อุปกรณ์นี้เจ้าของก็จะขนไปหมดนะฮะมีไว้ให้เฉพาะแอร์กับน้ำอุ่นเนาะ
จ้ะน้ำอุ่นกับเครื่องกรองน้ำ
เผื่อกรองน้ำอะไรให้หมดนะฮะ ก็อยู่บ้านไชยปราการตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้คือผมชอบตรงที่มันมีลำเหมืองด้านหน้านะฮะ สามารถทำเกษตรทำเพาะปลูกได้เลยนะครับ ต้นไม้นี่เอาไปหมดเลยพี่
ต้นไม้กะ
ก็นี่ใหญ่หมดเลยกะหรือเฮ้ยเขา
ต้นไม้เลย
ไอ้อย่างมันเนี่ยดอกไม้อย่างมันเนี่ย
อ๋อดอกไม้นี่นะนี่ดอกไม้นี่ อย่างอื่นหมดเลยล่ะหมดตั้งแต่เหมือนเก่านั่นแหละ
ดอกไม้คือหมดเลย
ดอกไม้นี่กะ
ดอกไม้หมดเนี่ยจะคือหมดก่อ
ไหน
อย่างมันเนี่ย
คือหมดกันเดี๋ยวแต่แข่งเดี๋ยวแต่มึงฮื้อนะเพราะว่าแค่ลูกสาวซื้อเป็นของขวัญ
<laughs> อ๋อ
วันเกิดแม่
คือพักปลูกก็คือหมดแล้วเนาะ
คือหมดอ่ะถ้าเป็นอ้อมเดียวนะ
ครับ
คือหมดทุกอย่างนะเอาอย่างสักอย่าง เอาเฉพาะของที่อยู่ในถังเขาอ่ะ
ครับ แค่นี้ <laughs> เจ้าของเอาไว้ <laughs> นอนเย็นสบายเนาะ
สบาย
อากาศเงียบเนาะ
สบายขนาดนั้นอยู่ในบ้านกลางวันกลางวันเย็น
ครับ อยู่บ้านไชยปราการนะ โอเคขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะชอบไปนี้ทักมานะฮะ1 งาน 20 ตารางวา 2,300,000 บาทนะครับผม ด้านหน้าติดลำเหมืองเลยนะครับ บรรยากาศดีนะฮะ ไอ้ยัง ดินดีเนาะ ผักก็สมบูรณ์เลยนะครับดินดีนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ